ท่านผู้ชมครับ ทุกๆคนหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้นะครับ ก็คือภัยร้ายหรือภัยอันตรายเนี่ยมันมักจะมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟหรืออะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งผมขอนำเสนอเกมนี้เลย เกมนี้จะเป็นเกมที่จำลองสถานการณ์เหตุการณ์จริงเวลาเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัตินั้นๆขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทอร์นาโด หรือต่างๆนานา จริงๆแบบนี้มันก็มีคนเล่นแล้วแหละ แต่ไม่มีใครบ้าโปรโมทแบบผม เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และนี่ก็คือเกม Roblox นะครับ กับใน map ที่มีชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อว่าอะไรอะไรนะ อ๋อ นี่ไง Natural Disaster Survival Roblox อ่า โอเค เอาเป็นว่ามันชื่อนั้นแล้วกันนะครับ ก็ บางคนอาจจะงงงๆมึนๆทำไม เอ๊ะ เล่นแต่ Roblox ช่วงนี้ปกติไม่เคยเล่นอะไรอย่างนี้ เอาจริงๆคือไม่มีเกมจะเล่นแล้วน้ำเอง <laughs> แล้วนี่อะไรอ๋อ โอ้ เปิดมาพังพินาศเลยนะครับ จริงๆมันเป็นภัยพิบัติที่ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ฝนดาวตกนี่มันก็แทบจะไม่มีเกิดขึ้นเลย ไม่ว่าจะส่วนมุมไหนของโลกนะครับ แต่ว่าในในชีวิตจริงเนี่ยแค่อุกกาบาตนะครับ อุกกาบาตลูกแบบ เล็กๆนะครับ เล็กๆแบบประมาณ เอาไงดีอะเหมือนเท่าโทรทัศน์ก็ได้อะแค่ตกลงมาตู้มนึงเนี่ย มันก็สามารถแสดงได้ไงประสิทธิภาพและความเสียหายให้กับ พวกตึกร้างบ้านช่องได้ได้เยอะมากนะครับ มันมันเป็นเรื่องที่อันตรายมากไอ้ดาวตก เพราะฉะนั้นถ้าหากตกมาเป็นหมู่ขนาดนั้นเนี่ย ของจริงปกตินี่เกาะคงระเบิดไปแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้เราอยู่กันในแมปนะครับ ก็คือเราสามารถวิ่งเล่นเพื่อที่จะเตรียมตัวรับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ โดยในเกมนี้มันก็จะเกิดขึ้นเป็นแบบสุ่มนะครับ ซึ่งด้วยความที่ว่าที่เราเป็นคน นะครับ เป็นคนที่ไม่หย่อนยานนะครับ ในเรื่องความปลอดภัยเราจะไม่ประมาทเด็ดขาดนะครับ ผมนี่ครับดูจากท่านั่งเก้าอี้นะครับ ท่านั่งเก้าอี้ปกติทั่วไปเนี่ยก็คือจะต้องหย่อนแขนลงบนพื้นแล้วก็เหยียดขาให้ตรงนะครับ เพื่อเป็นการผ่อนคลายแล้วก็เอนตัวลงแต่นี่ ผมหลังไม่ชิดเก้าอี้ แถมชันเข่าขึ้นมาแถมมือไม่จับเก้าอี้อีกเพื่อเป็นการเตรียมตัว เพื่อเรียกว่าไงดีพร้อมสำหรับภัยพิบัติต่างๆนะครับ ที่จะสามารถเด้งตัวลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ได้อย่างทันควัน โอเค ดูเหมือนว่าภัยพิบัติจะเป็นไฟนะครับ สังเกตเห็นจากตรงนั้นนะครับ จะเป็นไฟ เป็นไฟนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมเป็นคนที่ระวังตัวมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมเดาได้เลยว่าผมจะไม่โดนไฟแม้ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้จนจบก็ตาม <laughs> ดูนะครับ เห็นไหม ผมผมคาดเดาแล้วไงว่าเออไฟมันจะต้องแบบมาจากทางนู้น เพราะว่าเนี่ยดูจากดวงตะวันแล้วนะครับ มันมาจาก ทางนี้นะครับ ก็แสดงว่ามันจะต้องส่องเฉียงไปทางนู้นนะครับ ทำให้ผมไม่สามารถโดนผลกระทบอะไรได้เลย ผมว่าผมไม่โดนอ่ะ กูโดนเปลี่ยนที่ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้วครับ ไม่ยุ่งแล้ว ขอเปลี่ยนที่ดีกว่า โอ้โห มันล้มไปทั้งอันอย่างนั้นเลยเหรอ มันมันล้ม เอ้ย เพื่อนทำไมขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ได้อะขอขึ้นไปอยู่ด้วยดิเพื่อน ลงมาคุยกันก่อน เออ เราขอขึ้นไปอยู่บนยอดเลยได้ไหม เราขอขึ้นไปอยู่บนยอดเลย เราขอขึ้นไป <laughs> เราขอ เอ้ย ตก โอ้โห เมื่อกี้ขาหักหรืออะไรดังตับ โอ้โห แล้วไฟมันลามมานี่ อ๋อ ผมคำนวณผิด ผมว่าด้วยจากไตรมาสดวงอาทิตย์ที่ส่องลงมาแล้ว ยังไงมันก็ต้องลามไปแนวเฉียง <laughs> ผมคำนวณผิดผมคำนวณผิด โอ้โหแล้วดูมันมันไหม้เป็นตอตะโกเลยนะครับเนี่ยมันมันมันเป็นสีดำเมี่ยมเลยก็ไฟก็เป็นอีกหนึ่งในเหตุการณ์ที่น่ากลัวครับ เราจะต้องไม่ประมาทแล้วก็คอยระวัง โอ้แล้วเพื่อนเราไปทำอะไรมาวะเนี่ยโอเค เย่เรา survival ได้นะครับ มาจังหวะนี้ผมน่าจะต้องหาพวกหน่อยนะครับ โอเคเราพิมพ์ไปดีกว่า สวัสดี ชาวไทย ทุกคนอ่ะ พิมพ์ไปดูสิ ดูสิว่าจะมีใครตอบมา แล้วทำไมอยู่ๆกวยเลยครับ <laughs> ชื่อมึงนี่มันใช้ได้เลย ตอนนี้เป็น Prison Panic เป็นแมปเรือนจำใช่ไหมโอเคได้ เรายอมเป็นนักโทษเลย เรายอมเป็นนักโทษนะครับ เขาว่ากันว่าในเรือนจำเนี่ยมันเป็นที่ที่คุมขังนักโทษ มันก็จะต้องเป็นอะไรที่เรียกว่าระบบรักษาความปลอดภัยดีเยี่ยมยิ่งกว่าสถานที่ไหนๆในโลกนะ เพราะว่ามันจะไปต้องคุมขังพวกอาชญากรรม พวกอะไรที่มันร้ายแรงต่างๆนานา เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนถ้าหากเราอยู่ในเรือนจำ ฟ้างี้ผมว่าน่าจะฝนตกอะ <laughs> ฝนตกแน่ๆเลย Stay inside โอ้โห นี่นายซื้อมากี่บาทเนี่ย รู้เปล่านายมันแค่หลอกขายนายอะ คนจริงเขาไม่ซื้ออะไรงอกง่อยไร้สาระงั้นหรอก โอ้โห นี่น่าจะเป็นห้อง ดูจากการตกแต่งแล้วถ้าให้เดาน่าจะเป็นพวกห้องครัวครับ ใช่ใช่ใช่นี่ไงห้องครัว ข้างในนี้น่าจะเป็นโรงอาหารใช่ปะทอร์นาโดให้อยู่พื้นที่โล่งๆ เอ้ย โล่งๆ ถุย โล่งๆ โอ้ย แล้วมันอะไรวะ โอ้โห ทางตันของชีวิต ทางตันของชีวิต ไม่ อย่ามาทางนี้ เวน อย่า เอสด ไปไกล เออ นั่นแหละ เราจะวันนี้เราสนิงเอา เราจะ โอ้โห มันล่วงเขียว อ้าว ไม่ ไม่ เรือนจำเอาไว้อยู่ โอ้ อย่ามาตีหัวเรา อย่ามาตีหัวเรา มันไม่ใช่สิ่งนี้ มัน มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ ไม่ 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 เอากำแพง เอารั้ว เวรกรรม ไม่ มัน <laughs> เราวิ่งติดรั้ว อย่า อย่ามาทางเราเลย เราขอโทษ เราผิดไปแล้ว เราจะไม่ทำผิด เพื่อที่เราจะไม่ต้องมาเข้าคุกใหม่ เราจะไม่เข้าคุกอีกแล้ว ชีวิตนี้เราเราสัญญา เราจะทำแต่ความดี เอา ทางตัน ไม่ กระโดดขึ้นไปก็บาดเจ็บ อื้อหือ แต่ไปตรงนั้นที่คอหลุดแน่ๆ เอาไงวะเนี่ย ไม่ เราจะต้องออกไปจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ เราต้องสนิกเอาออกไป เวละ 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 ไม่ใช่อย่างนี้เพื่อน ไม่ใช่อย่างนี้ บีบมาทางเราเลย อย่า มา เราวัดใจ เรายืนอยู่ตรงนี้แหละ เรามาดูกันว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงถ้าโดดขึ้นไปเราจะต้องถูกลวดทิ่มตายแน่ๆ อย่างน้อยก็ขอตายอย่างสมเกียรติด้วยทอร์นาโดดีกว่าลวดโง่ๆแล้วกัน มา ทอร์นาโดมันทรงเกียรติมากกว่าตายด้วยลวดนะวะ เรายอมเว้ย เรายอม แต่จะยืน stay here อยู่ตรงนี้แหละ stay alone <gasps> เฮ้ย มันมา โอ้ไม่ โอ้ เฮ้ย มัน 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 เฮ้ย มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้หรอ เฮ้ย โอ้โห ในขณะที่แบบทั้งเรือนจำพังพินาศอ่ะ ผมคนเดียวที่ยืนอยู่ในเรือนจำแล้วผม ผมรอดอ่ะ โอ้โห แบบ ก็ ด้วยความที่เป็นคนธรรมะธรรมโมใจจิตใจบุญนะครับ จิตใจดีงามมาทำให้บุญกุศลครั้งนี้มาส่งผลนะครับ ทำให้ผมมีชีวิตรอด แม้ผมจะเป็นนักโทษก็ตาม อย่าลืมหมั่นไปทำบุญทำความดี เฮ้ย สีอย่างนี้มันดูหนาวๆนะครับ มันน่า มันน่าจะเป็นอะไรที่หนาวเย็น ดูจากการคาดเดาของผมนี่คือผมจะต้องหลบอยู่ในที่ที่อบอุ่นถูกปะ ถ้าหากหยุดหลบอยู่ในที่ที่อบอุ่นก็ต้องตู้เก็บของเลย นี่แหละ Blizzard Seek Warm and Fire Shelter นั่นไง หลบอยู่ในที่อบอุ่น แล้วไหนนะที่อบอุ่นของเรา โอ้โห ประตู ประตูมีหูหน้าต่างมีช่อง เอ้ย ไม่ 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 ไม่ดีงามนะจ๊ะลูก ไม่ดีงาม โอ้โห บอร์ดกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว บอร์ดกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว โอเค เรา เราขอซุกอยู่ตรงเนี้ย เราขอซุก เราขอซุกนะ เอ้า พัดมาอีกทำไม เราขอซุก ซุกอยู่เงียบๆ เอ้า ตก เวท ขอขึ้นไปไป หน้าต่างมีหูประตูมีช่องตกเลยจ้า เอ้า แล้วนี่อะไร ทำไม เดี๋ยวทำไมทางมันตัน เอ้า ตรงนี้เป็นกระจกเข้าไม่ได้หรอ เข้าไม่ได้ โอเค เราขอ เราขอไปเถิด เราขอไปเถิดนะ เราขอไปเถิดนะคนดี โอ้โห ตรงนี้ผมต้องวัดใจแล้วแหละ ผมต้องวัดใจแล้ว กระโดด อื้อ เอาตก ไปไม่ได้เหรอ ผม ผมต้องไปให้ได้เหรอ ผมต้องไปให้ได้ เคปีขึ้นมา ปีขึ้นมาแล้วก็ติดกำแพง ไอ้ ติดเพดานพูดผิด โอ้ย มันมีช่อง มันมีรูหมดแล้ว มันมีรู มันมีช่อง โอเค เราจับใจแล้ว เราจำใจอยู่ชั้นล่าง เข้าต่อ เข้าซอก เข้าซอยนี่แหละ อบอุ่นที่สุดแล้ว อบอุ่นที่สุดแล้ว อบอุ่นเท่าที่เคยมีมา อุ่นใดในโลกเราจะสู้เท่าอุ่นเซิร์ฟบอร์ด อุ่นเนี้ยแหละ อุ่นเนี้ยแหละ ฉันต้องการไออุ่น หน้าจูบไปเลย หน้าจูบไปเลยในวันนี้ แอบครับ แอบ แอบให้มิด ชิดให้หมด อืม ไว้ใจเราเอาแล้วทำไมเรา เรา เราอยู่ที่นี่ เอาติด ติด โอ้โห หัวเราติด หัวเราติดด้วย หัวเราติด หัวเราติด โอเคเราเกิดไปแล้ว เมื่อกี้หัวติดทุเรศมาก มันติดแบบแปลกๆว่ะ มันติดในทุเรศทุเรียนมากอ่ะ ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วันนี้บ่ายโมงเหรอ จริงดิเพื่อน เราว่าแถวบ้านเรานี่น่าจะสองสามทุ่มแล้วนะ เอาและและไอ้นี่มันเป็นคนเหรอเนี่ย เฮ้ยเรานึก เรานึกว่าเป็นหุ่น <laughs> มันเป็นคนเว้ย โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าว่ามันจะเป็นคน ตอนแรกนึกว่าเป็นหุ่นนะ นี่น่าจะเป็นห้องห้องครูใหญ่ปะ ดูจากการสร้างโครงห้องแล้วมันน่าจะเป็นห้องผู้ใหญ่ เพราะว่า ห้องเรียนมันไม่น่าจะมีแค่สองห้องนี้หรอก ส่วนห้องนี้น่าจะเป็นธุรกะ เอ้ย เอาแล้วครับ เราต้องหาไออุ่นแล้ว ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายนะครับ เข้าห้องน้ำสีชมพูแม่งเนี่ยแหละ <laughs> สีชมพูนะครับ มีความอบอุ่น แล้วทำไมส้วมมันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมส้วมมันเบี้ยวเงี้ย โอ้โห ส้วมคอห่านพังทลายหมดแล้ว โอเค เรากระโดดข้ามไปฝั่งนู้นต่อ ซุกอยู่ในส้วมครับ ซุกอยู่ในส้วม แล้วเราจะปลอดภัย <laughs> เราเราไม่สนปี่สนขลุ่ยอะไรทั้งนั้นครับ เราซุกอยู่ในส้วมนี่แหละ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะปลอดภัย จากส้วม ส้วม ส้วมนักเรียนไทย ส้วมโรงเรียนไทย บอกเลยว่าส้วมโรงเรียนไทยเป็นส้วมที่คุณภาพมากนะครับ อบอุ่นนะครับ อบอุ่นมาก กลิ่นก็หอมหวนนะครับ ดูจากหน้านะครับ ใบหน้าอันยิ้มแย้มนะครับ ก็คือลูกเหม็นในห้องน้ำนี้เป็นอะไรที่ที่อุ่นมากๆนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ที่ ไม่ใช่อุ่น หอมนะครับ มัวแต่จดจ่ออยู่จากความหนาวเย็น มันก็เลย มันก็เลยอย่างนี้นะ เอาประตูห้องน้ำเราแหว่งไปแล้ว ประตูห้องน้ำเราแหว่งไปแล้ว ขอเราอยู่ด้วยเพื่อน ขอเราอยู่ด้วย เพื่อน สนใจมาเล่นอะไรสนุกสนุกรอกันหน่อยไหม ระหว่างที่มีพายุหิมะเนี่ย มาเล่นกับเราหน่อยไหมเพื่อน ไหนๆก็อยู่ในห้องน้ำชายด้วยกันทั้งสองคน <laughs> ไม่ใช่สิ ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำหญิง เราอยู่กันในห้องน้ำหญิง แล้วประตูแหกสองทางเลยครับ จังหวะนี้ ประตูแหกสองทาง โอ้โห เรา เรายืนคิดให้สุด คิดให้สุด เห็นป่ะ ขอแค่เรา มั่นใจในตัวเองครับ ขอแค่เรามั่นใจในตัวเอง ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe ถ้าหากเป็นไปได้แบบชอบมากๆเลยก็ กดแชร์ให้ผมหน่อยก็คงจะดีมากนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ คลิปหน้า ขอเป็น ไม่ใช่ขอดิ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำเป็นเกมเนื้อเรื่องแหละ ไม่เอาเกม <laughs> อย่างนี้แล้ว เพราะว่าผมนึกเกมไม่ออกจริงๆว่าผมจะเล่นเป็นเกมอะไร เจอกันใหม่ครับ ลาก่อน